สวัสดีครับ ดูแล้วหิวครับ เนี่ย เนี่ย สองกล่องเลยครับ มา เช้าเช้าครับ เวลาในขณะนี้ แปดโมงสิบนาทีครับ ของวันเสาร์ที่ คิดว่าน่าจะสะดวกสบายเนาะสำหรับใครหลายคน เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะฮะ มาครับ เรามาเริ่มต้นกินกันเลยดีกว่าครับ ช่องนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ใครผ่านมาเจอแล้ว เออถูกใจช่องนี้ก็ ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอ้ รับสายแป๊บรับสายแป๊บสักครู่นะครับ ขออภัยนะครับพอดีมีสายด่วนเข้ามา อ่ะเรามาเริ่มต้นกินกันเลยดีกว่า กล่องแรกเลยครับ อืม อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ของแรกหมดแล้วครับ อืม มาตามด้วยของที่สองครับ ช่องนี้เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะครับก็ ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งจะผ่านมาเจอก็ กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมแล้วครับ โอ้ กล่องที่สองเลยครับ อร่อยอร่อยต่อ ต่อกล่องที่สองครับเดี๋ยวผมราดน้ำซอสก่อนอืมเข้มข้นครับ บอกเลยครับว่าอร่อยมากเช้าๆอย่างนี้ ใครบังเอิญบังเอิญผ่านมาเจอวิดีโอนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ อร่อยจริงๆไม่ได้จกตาครับ อืม สองชิ้นสุดท้ายครับ อืม ชิ้นสุดท้ายหมดแล้วครับ อืม อร่อยนะครับเนี่ย อร่อยจริงๆครับไม่ได้จกตาครับ ผมตั้งใจจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่าพอดีมีปัญหานิดนึงว่า ผมส่งไฟล์มาที่เครื่องนี้ยังไม่ได้นะครับก็เลยเอาคลิปนี้ลงต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงซะเปล่าๆนะครับ ก็ใครผ่านมาเจอแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่า ดูแล้วหิว ใครหิวก็ขอโทษนะครับใครไม่หิวก็ขอโทษด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้หิวเลยดูไปงั้นๆน่ะก็กราบขอโทษด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ